สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตร ชาวสวนพุทราสามรสครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ช่องเกษตรอีสานยั่งยืนคณะทองคำ Official นะครับผมเนาะ ก็สิมาตอบคำถามพ่อพี่น้องหนึ่งคำถามครับ ที่เป็นคำถามที่สำคัญ ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสงสัยมาโดนแล้ว เพิ่นก็อยากถามบ่าวโรจน์ครับผม เพราะว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวโรจน์กับคลิปคนอื่นมันคือบ่คือกันว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวโรจน์สิตอบคำถามนี้นะครับผม ถือซะว่าเป็นคำถามที่สำคัญครับผม ครับผม แต่ก่อนอื่นครับผม อาจจะมีคำถามอีก หรือว่าอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอีก ก็ฝากพี่น้องครับผม กดติดตามครับผม กด Subscribe ไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพ้อกันอีกครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ไปตอบคำถามกันเลยครับผม ครับ พี่น้องเพิ่นก็ได้โทรศัพท์มาถามครับผม เพราะว่าเพิ่นเข้าไปเบิ่งคลิปบ่าวโรจน์แล้วครับผม บ่าวโรจน์บ่ได้ลงเบอร์โทรไว้นะครับเนาะ โอ้ย เพิ่นก็อุตส่าห์เข้าไปค้น เข้าไปหาอยู่ในคลิปย้อนหลังของบ่าวโรจน์ครับ เพิ่นก็ไปพ้อคลิปบ่าวโรจน์อีก คลิปย้อนหลัง ปรากฏว่าบ่าวโรจน์ได้ลงเบอร์โทรไว้ครับผม เพิ่นก็เลยได้โทรมาครับ เพิ่นบอกว่าคันถ้าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วบ่าวโรจน์ตอบก็สิตอบบ่คือฟังจากหูว่าซั่น บ่คือฟังจากปาก เข้าหูเลยโดยตรงเลยว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย ผมก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้าไปรื้อเข้าไปหาในคลิปเก่าๆนะครับเนาะ เฮ็ดให้ไปพ้อเบอร์โทรของผมครับผม ผมก็บางเทื่อก็ฟ้าวครับผม เฮ็ดตัดต่อผมก็บ่แม่นมืออาชีพ อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นพ่อค้าครับผม ผมก็บ่มีเวลาสิไปตัดต่อได้โดนครับผม เฮ็ดคลิปตัดไอ้ร่วมกันมัดมัดมัดปุ่ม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 ใส่กันแล้วผมก็จับยัดลง YouTube เลยครับผม ผมก็บ่ได้ไปพิถีพิถันปานใดเนาะครับเนาะ ก็แค่มีแต่แค่เวลากับบางครั้งบางคราวเราก็เบิ่งเตือนใน YouTube ว่ามีคอมเมนต์มีคำถามหยังบ่ จั่งค่อยเข้าไปตอบคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องครับผม สำหรับคำถามที่เพิ่นถามมาครับผมว่าบ่าวโรจน์ให้ปุ๋ยครับผม ให้ปุ๋ยจั่งใดคือให้ฮอดเดือนละสองเทื่อ แล้วเป็นหยังคือให้ดูแท้ เพิ่นว่าช่องอื่นนี่ ถึงเวลาให้ปุ๋ยนี่ ขุดเป็นหลุม เพิ่นว่า เอ้า ขุดเป็นหลุม เขาเจ้าคือขุดเป็นหลุม แล้วเขาเจ้าคือยังเทลงไปเทื่อละถ้วยสองถ้วย เขาเจ้าฝังไว้ในดิน อันแล้วบ่าวโรจน์คือบ่เฮ็ดคือเขาเจ้า คือใส่จั่งซี้ อันนี้บ่าวโรจน์ขอตอบตรงๆเลยนะครับเด้อ อันที่เพิ่นลงเป็นหลุมเป็นหยังนั่น ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเหตุผลมันคือแบบใดนะครับเนาะ เอาที่บ่าวโรจน์เฮ็ดแล้วกัน ผมบ่ไปพาดพิงฮอดเพิ่น ครับผม การที่บ่าวโรจน์ใส่อยู่เรื่อยๆเนี่ย คือความรู้สึกของบ่าวโรจน์ก็คือว่า การที่เฮาให้เขาไปเรื่อยๆจั่งซี้เนี่ย คือเป็นการให้เขาแบบสม่ำเสมอนะครับ ให้แบบบ่ขาดครับผม เฮาให้เพิ่นเขาได้กินแบบบ่ขาด ว่าง่ายๆเลย คือให้กินแบบบ่ขาด เฮ็ดให้ต้นไม้เฮานี่ ได้รับปุ๋ยแบบต่อเนื่องบ่ขาดสายนะครับผม การที่เฮาสิขุดหลุมหรือว่าใส่เขาหลายๆลงในใต้ดินเลยนี่ก็เหตุผลก็คือน่าจะเป็นเนาะครับเนาะไอ้บ่าวโรจน์สันนิษฐาน คือเป็นการฝากปุ๋ยครับผมเป็นการฝากปุ๋ย แต่สิ่งนั้นสิดีบ่ดีอันนี้บ่าวโรจน์บ่รู้นะครับผมแต่ตามความคิดของบ่าวโรจน์ก็คือว่า การฝากปุ๋ยแบบนั้นบ่าวโรจน์ว่ามันสิอยู่หม่องเดียวบ่ครับ มันสิกระจัดกระจายไปฮอดส่วนอื่นๆของต้นไม้บ่ให้ต้นไม้เขาได้หากินได้ง่ายบ่กับอีกอย่างหนึ่งคือเฮากองผงชูรสกองเกลือไว้นะครับมันสิเข้มเกินไปว่ามันสิเข้มข้นเกินไปว่ามันสิเฮ็ดให้สูญเสียกับรากต้นไม้บ่เพราะว่ามันเวลาปุ๋ยเข้าไปแล้วมันซึมเข้าไปในดินเนี่ยมันสิเข้มปุ๋ยบ่จังซี่นะครับ แต่บ่าวโรจน์เฮ็ดให้นี่คือบ่าวโรจน์สิค่อยๆให้เขาไปเรื่อยๆครับผมคือยายตามรอบโคนต้นตามทรงพุ่มให้เขาเดือนละ2เที่ยคือให้เขากินอยู่เรื่อยๆแต่ว่าบ่ให้เขากินหลายครับบ่ให้เขาโปดปุ๋ยบ่ให้เขาเกินปุ๋ยแต่ก็บ่ให้เขาขาด นี่อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญ ที่มีความแตกต่างกันนะครับเนาะเอาง่ายๆพี่น้องให้ลองเปรียบเทียบกันครับผมระหว่างการที่เฮาเฮ็ดเหล้าเฮามีข้าวมีนาหลายๆเนี่ยเฮาเอาไว้ เอาไว้ในเหล้าครับผมเวลาเฮาอยากกินเฮาก็เอาสีออกมากินทีละน้อยนะครับเนาะข้าวก็จะได้บ่เสียกับเปรียบเทียบกับปุ๋ยเครื่องครับผมถ้าเฮาเก็บไว้เฮาเก็บไว้ในถุงครับผมเวลาเฮาอยากให้เพื่อนเฮากินเฮาก็ยังค่อยเอามาหว่านเอามาหว่านให้กินแล้วต้นไม้เฮาก็จะได้กินสม่ำเสมอครับบ่แม่นว่าเฮามาหนึ่งทีเดียวเลยครับหนึ่งทีเดียว กินทีเดียวบ่ท้องแตกก็เน่าครับข้าวคนกินบ่เบิดก็เน่าอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆจังซี่บ่ครับบ่าวโลกน่าจะรู้สึกแบบนี้นะครับบ่าวโลกก็เลยให้แบบไปเรื่อยๆครับผมก็คำถามนี้ก็ถือซะว่าเป็นการตอบแล้วนะครับนะตอบให้ FC แล้วครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมที่เขาไปเบิ่งเขาไปย้อนเบิ่งไอ้คลิปเก่าของบ่าวโลดนะครับผมเพื่อว่าเพิ่นหาเบอร์โทรว่าซั่นเผอิญบ่าวโลดช่วงคลิปแรกๆบ่าวโลดสิใส่เบอร์โทรไว้ครับผมเพิ่นก็เลยเห็นก็เลยโทรมาถาม ว่าตอนแรกว่าอยากคอมเมนต์มาถามเอง แต่ว่าอยากฟังจากปากว่าซั่นครับผมกะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแล้วเด้อครับเด้อเป็นการตอบแล้วครับผมก็ผู้ใดมีคำถามอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าโทรเข้ามาได้นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวโลดสิพยายามลงเบอร์โทรไว้ครับผมก็บอกกันก็เพิ่นก็ถือข้อกันดีครับผมเพิ่นก็สิเฮ็ดพุทราเฮ็ดมักเฮ็ดสวนคือกันครับผมเพิ่นโทรเข้ามาเพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งหัวเพิ่นว่าโอ้ยเนาะเห็นใครเจ้าเฮ็ดจังซั่นจังซี่บัดมาเบิ่งช่องเจ้าเจ้าเจ้าคือเว้าจังซี่เจ้าคือเว้าบ่คือเขาว่าซั่นผมก็เฮ็ดตามความรู้สึกผมแหละครับเพราะว่าบางเที่ยนี่ก็ถ้าถือว่าเฮาเอาปุ๋ยไปเทลงข้างๆเนี่ยผมว่าฮากต้นไม้เนี่ยมันสิไปดูดเอาปุ๋ยบ่คือมันสิเน่าก็บ่รู้ครับผมเพราะว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดเนาะครับเนาะเอาตามความรู้สึกผมน่ะผมก็ให้ไปเขาไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับก็อย่างนาข้าวผมเนี่ยผมก็หว่านครับผมปุ๋ยถุงหนึ่งผมบ่หว่านเบิดทีเดียวเด้ ผมหว่านทีละครึ่งถุง แรกๆ เลยล่ะ ผมหว่านได้ถุงหนึ่งอยู่ ผมหว่านเต็มพื้นที่ครับผม หลังจากนั้น ผมบ่ให้เต็มพื้นที่นะครับ ผมให้ตามสภาพครับผม ต้นข้าวผมต้นใดงาม ผมก็ปล่อยครับผม ต้นใดบ่งาม ต้นใดบ่ทันหมู่ ผมก็เพิ่มปุ๋ย ใบกองใบโน้ม ผมก็บ่ให้ครับผม ใบเหลืองไอ้ร้อย ผมก็ให้ คือเฮาให้ไปเรื่อยๆ ให้ เพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย พื้นที่แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันครับ นี่คือการเทคนิคการเฮ็ดสวนของผม ผมก็เฮ็ดคือจั่งผมเฮ็ดนาครับ ค่อยๆ ให้ อย่าสิไปให้ทีเดียวครับ บ่ฮู้ว่าเขาสิได้หน่วยเต็มที่บ่เต็มที่ครับผม บางครั้งบางคราวเนี่ยขาดน้ำขาดหยัง เฮาก็ต้องเติมเรื่อยๆ เฮาบ่ได้เติมให้แฉะ แม่นบ่ครับ การเติมน้ำเรื่อยๆ เติมบ่ให้แฉะก็คือเป็นหลักการเพิ่มความชุ่มชื้นในดิน บ่ให้เขาโพดน้ำเกินไป บ่ให้เขาขาดน้ำ บ่ให้เขามีน้ำเกินไป เนี่ย เรื่องพายุเรื่องหยังเฮาก็ต้องคอยแก้ไขกันทีหลังครับผม เรื่องการให้น้ำปกติเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละครับผม ปุ๋ยก็คือกันครับผม ให้ไปเรื่อยๆ ครับผม อย่าจะไปให้เขาทีเดียว บ่าวโหลดคิดจั่งซั้นครับผม เพราะว่าคันเฮาให้เขาทีเดียว เฮาก็บ่ฮู้หรอกครับว่าปุ๋ยตัวนั้นน่ะสิไปทำลายราก ไปทำลายระบบรากของเขาบ่ เข้มเกินไปบ่ กับข้าวกับน้ำครับ แต่ละถ้วยเฮาสิไปปรุงใส่ผงชูรส ใส่เกลือถ้วยเดียวบ่ได้ครับ มันก็ต้องใส่ทุกๆ ถ้วยครับผม ถ้วยนั้นแซ่บ ถ้วยนี้แซ่บ ก็ต้องกินนำกันครับผม เอาง่ายๆ ครับผม ค่อยๆ ใส่ครับพี่น้อง ค่อยๆ ใส่ เบิ่งตามอาการครับผม ต้นไม้เฮางาม เฮาหยังเฮาก็ใส่ไป จัดระเบียบ จัดเป็นโปรแกรมครับผม คือจั่งบ่าวโหลดเฮ็ดครับผม ฉีดปุ๋ยทางใบก็อาทิตย์ละครั้งครับผม ทุกวันจันทร์อังคารพุธก็ว่ากันไป ใส่ปุ๋ยทางดินก็เดือนละสองครั้ง ก็วันที่ 16 เลขออกก็ใส่แม่มันโลด จั่งซั้นล่ะครับ ง่ายๆ จั่งค่อยบ่หลงมื้อหลงเว็นครับผม คำถามใดมีอีกก็โทรเข้ามาครับผม หรือว่าอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาครับผม เดี๋ยวบ่าวโหลดจะเข้าไปตอบ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกด Subscribe รอคลิปหน้าครับผม สาระดีๆ จะมา ขอบคุณครับ